ส่วนยายก็มีแต่แนวอยากได้พี่น้องมึงดู ต้นตะกบก็อยากได้ มันหนักเฮ็ดได้ได
โอ้ยบ่เห็ดข้างแล้วข้างมาขุดดูข้างง่ายๆมันลามขึ้นเทิงมันก็
ก็ได้ห่มพร้อม
นะ มันบ่มีผู้เห็ดให้
พี่น้องจ๋า ซื้อตลาดซื้ออันนั้นพี่น้อง เมื่อตะกี้นี่ สบายดีเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งสิ กล่องใหม่ก่อน พี่น้อง น้อยหน่าพี่น้องจ๋า ทงละ10,000 สองทงนี่15สองทงนี่20 บาท ถือว่าพอซื้อพี่น้อง2 4 5 2 4 5เออป้าหักเสียได้แต่มันสุก เสียแต่ซีนหมูเบิดก่อน หมากเสเวอร์ ขัวซีนหมู
โอ้จักสิหมูในใส่สิหมดป้าสิอึดไปตลาดไปกูเสียงเก่า
อ้าวกำลังสิเตียงครัวใหม่ไม่ใช่ ว่าแม่นแล้วอยู่ตลาดนะพี่น้องเนาะ ไปซื้อมามือได้หนึ่งบุ ยังปิ้งให้หมูมันยังอันปิ้งให้ลูกแล้วก็ไว้ต้มใส่ข้าว พวกกระจกเข่ามื้อเช้านี่เพราะว่า ล้างมือก่อนไหม จกเข่าไว้แล้วผันลืม ตา
เอาไม่แล้วก็เอาน้ำใส่มัน
เห็นสิพื้นก็ยาย
ไปใส่ปุ๋ยใส่ไข่บาดมัน
มาใส่อันจ้าซ่านี่
เป็นหยังมันปูเลยก็แม่นสิมีเขาว่ามีแล้วไง นี่ก็อยู่นอก
นั่นก็ ลูกนอนป้าพี่น้อง สิกินกับข้าวได้พี่น้องเอ้ย ป้าต้นทงตัวนี้เละแห้งเลยเอ้ยเลือกเอาหมากตัวมันเละแห้งนี่ออก ป้ามันสุกพี่น้อง เขากับพ่อสีเอามันเหิมจังเอามาขายเนาะ ถ้ามันสุกจังเอามาขาย
โอ้ยว่ามัน บ่สุกเพราะว่าเอามาย่างบ่สุก
พิษอีกแล้วเนาะ
โอ้ยแล้วก็สิบ่ดีดอกนะ
อันนี้ก็แต่บดี
คนเอ้ยคนสิแม่นสั่งคนแห้ง
มนุษย์มาหน้า ผมมีแนวพอดีโอ้ยมัน เละเลยพี่น้องเละตุ่มเป๊ะมาไม่ยาย
คนแล้วใส่กระตาใส่อันนั้นมา
เออแล้วใส่กระตาแล้วมันเต็งกันแน่นี่นี่นี่ โอ้พี่น้องมันถือควาย สิซื้อกินกับเขาก็มานี่ ก็มันพอเอาเนี่ย10 หมากมี50 20 บาท อันไม่ย่ายหมากนี่
บ่กินอิ่มนะ กินข้าวอิ่มมึงนี่เอาก็เสียไปใส่ตู้เมีย
เอาเข้าตู้บันนี้ไป สิลองอันนี้ก่อนนี่ ยังเละโพดนี่เอามาโชว์พร้อมก่อน ลูกเขาก็มักกันเลย เจ็บลิ้นขังนี่พี่กินดูครับพี่ ไปเคยยำเขาเบิ้งนี่ มีใครมากินกับเขาเนี่ยพี่น้องมีบ่ บวนนายแบบนี้ได้พี่น้องก็กินเนี่ย กินหนังจ้ำแจ่วนี่กะ พี่ว่ามาเขียบ หึ
แต่ว่าอีโดโดนุ่มนะ
อืม
แต่ว่าตัวได้ต่อจะได้โหลดที่ตามนำเด้อ
ถ้ากินละอิ่มก็ไปกินพร้อมๆมื้อแลงมันจะจงไว้ให้มื้อแลง
รถกุ้งตำ รถกุ้งมั่มก่อนหน่อยแรง
กินพร้อมๆมื้อแลง
ตาแต่ที่น้ำเดินอย่างแรงเด้อ
อืม
หนู ตัวนุ่งตัวจีเต้าตัวนุ่งตลาดยืดหน้าตัวจีเต้าน่ะน้ำตัวเต็ม ตัวจีเต้าน่ะ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำน้ำน้ำ
อืม เอาเดี๋ยวพอพอ พอ พอนั่งที่ตื่นนะพอ ใช่ละตังกูน่ะมันว่าบ่พังอยู่เบิ่งพอลูก
แบบนี้หนู
อืม หมากที่สองพี่น้องสิเบิดหรือบ่ ของแซ่บขึ้นกับผู้มักพี่น้องลางคนเขาเจ้าก็บ่กินบ่มักบ่แซ่บ สำหรับเฮานี่กินกับข้าว
ได้ดีตรงเด้อ
อ้าว ไปแก้ทงอยู่ปะคลิปแม่ไป เธอนางของน้ำพูดลูกเด้อไปมันวิทย์อยู่ไป บอกแค่นั้นนี้ เธอนางของน้ำพุ่น
โอ้ได้ดอดอ
เอาสาวเกือบ
นู่ ดีนะได้ดอดอนู่
จะเกิบลูกมันตีนเปื้อน
เยอะๆเลยดอดอดอโน ดอโนดีดอน้ำดอ
ครับ พอลืมติบเขาจะสิเป็นเขาอยู่ใช่ น่าหันมาเขาชอบ ในมันในเมื่อตะวันเลยพี่น้องบ่ได้ แม่กินน้ำก็ลูกมาจังไว้พระพลังฮะ เดี๋ยวล่างลงในสะโครกนะแบบแม่บอกให้ได้ลูก เออเดี๋ยวล่างลงในสะโครกเลยมันสิไปล่างก้นฮะ ไปเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวบดสองหน่วยบักใหญ่พี่น้อง